วันนี้เราจะมากินข้าวก่อนไปทำงานก็คือมากินร้าน ฮะเฮียงหมูสตูตรงเสรีไทยซอย7ขับผ่านมาหลายครั้งละแต่ว่าไม่มีโอกาสได้กินวันนี้มาลองหน่อยครับไป เจ้าเก่าจากสงขลา นี่ถึงแล้วฮะเฮียงหมูสตู คือคุณเข้ามาจากเสรีไทยซอย7อ่ะ ขับมานิดเดียวแล้วก็ร้านจะอยู่ขวามือเลย เอาแบบรวมได้ไหมครับ แล้วก็เอาสตู รวมมิตรครับ ครับ โคตรน่ากินอ่ะ ว้าว หิวมากสั่งแบบรวมมาเลย สตูนี่ทรงดีนะ นี่มันจะมีแบบพวก มันจะสั่งได้ว่าแบบเอาเครื่องในไหมเอาหมูอย่างเดียวเอารวมมิตรผมสั่งรวมมิตรเลยมีเครื่องในมีอะไรด้วย อร่อย ยังไม่รู้ราคานะอันเนี้ย แต่น่าจะไม่แพงหรอก ดูดิหมูกรอบชิ้นโคตรใหญ่อ่ะ อุ้ยติดใจอันนี้ สตูอร่อยมาก ทำมาแล้วต้องสั่งนะอีเนี่ยกูบอกเลยอร่อยมากลองไส้แล้วกัน ฟ้า ใครชอบกินเครื่องในเนี่ย จัดเลย ต้องจิ้มงี้ ตอนแรกกะทำ TikTok แบบขำๆงานอดิเรก ล่าสุดเมื่อคืนทำอะไรรู้ไหม บุ๊กคิวว่าตัวเองต้องไปถ่ายอะไรแล้วก็วางตารางออนจนถึงสิ้นเดือนแล้วอ่ะ คิดดู ผมผ่านตลอดแถวเนี้ย เนี่ยตรงไปอีกนิดนึงคือ พวกเคหะคลองจันทน์ไงที่แบบของกินเยอะๆให้ดูกุนเชียงหมูแดงหมูกรอบใกล้ๆทีหนึ่ง โอ้โห โคตรน่ากิน เขาบอกว่าถ้ามาสงขลา ไม่ได้กินฮะเฮียงหมูสตูแสดงว่ามาไม่ถึง น่าจะจริงเพราะอร่อย จิ้มไปดิ คนเลิฟเครื่องในนะชอบสุดๆโคตรอร่อยน้ำจิ้มเขา ผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอ เปิดมานานยังครับที่นี่
11 ปีแล้ว
11 ปีแล้วใช่ไหมครับแล้วที่สงขลาเปิดกี่ปีครับ
โอ้ตั้งแต่2507
2507
60 ปี
อ๋อตอนนี้เท่ากับว่ามีกี่สาขาครับคุณพ่อ
ที่นี่สาขาเดียวนะที่สงขลามีสองสาขา
อ๋อ สงขลามี2 สาขาที่กรุงเทพสาขาเดียวอร่อยมากเลยครับผมเพิ่งเคยกิน
ที่สงขลา
นี่ดูนะฮะ เดี๋ยววันหลังมากินอีกนะครับอร่อยมากเลยครับครับ อร่อยมากทุกคน ราคาไม่แรงด้วยนะ